ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในแนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และสิ่งที่ควรจับตามองเป็นพิเศษคือการปรากฏของแท่งเทียนขาลงในกรอบเวลารายวันค่ะ การเกิดแท่งเทียนขาลงในเขตระดับราคาสูงบ่งชี้ว่านักลงทุนระยะสั้นเริ่มอ่อนแรง และหากมีไส้เทียนด้านบนที่ยาวผิดปกติจะแสดงให้เห็นถึงแรงขายที่เพิ่มสูงขึ้น ในช่วงที่ค่า RSI อยู่ในระดับสูงหากการเกิดขึ้นของแท่งเทียนบวกต่อเนื่องหยุดลง จะเกิดสัญญาณ Divergence ซึ่งเป็นภาวะที่ราคากับโมเมนตัมเคลื่อนไหวสวนทางกันทำให้แนวโน้มขาขึ้นมีโอกาสเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามตราบใดที่ราคายังไม่ทะลุเส้นกลางของโบลินเจอร์อย่างชัดเจน แนวโน้มขาขึ้นก็ยังมีโอกาสดำเนินต่อไปสูง การเคลื่อนไหวของแท่งเทียนเมื่อแตะเส้นแนวนอนสำคัญต้องจับตาปฏิกิริยาอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกแรงขายกดดัน การทยอยปิดทำกำไรบางส่วนจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพสำหรับเส้นแนวนอนนั้นได้อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วในวิดีโอแบบยาวที่เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ หากสนใจก็สามารถกลับไปชมเพิ่มเติมได้ และสำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ควรจับตาเมื่อแนว